พร้อมแล้วเกียร์ตู้สับแล้ว เม็ดแรกกำลังจะลงท้องเดี๋ยวรู้เรื่อง นี่ที่อยู่บนรถนี่โชเฟอร์ทั้งนั้นนะครับ แต่หน่อยแต่หน่อยอ๋อลงขนาดนิดนึงนาน้ำนะครับนาน้ำนิดนึง สำหรับลำนี้นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ก็ อุทัย ที่อุทัยนะครับ งานแรกครับนี่ มาแล้ว ขอขอเวลาจูนนิดนึง มายาวๆไป ข้าวเตี้ยๆนิดนึงนะครับแต่ว่า เดี๋ยวให้ดูข้าวอ่ะเดี๋ยวรถสุดงานก่อน เดี๋ยวดูจังหวะรถสุดงานนิดนึง ดูข้าวดูข้าว <laughs> ต้นเตี้ยนิดเดียวครับแต่ใบแห้งมากเลยนะ ใบแห้งเหลือแต่แบบเม็ดเหลืองโจ๊ะๆเลยครับ เม็ดเหลืองโจ้เลยนี่เพิ่งแย่หัวลงงานเดี๋ยวซอยเสียบ เอ่อจับงานก่อน วันนี้มาสองลำนะครับ รู้สึกเอ่อทีมงานของเขาน่าจะชื่อ โชคกำพลนะครับถ้าถ้า อ่าถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยครับ พอดีเห็นแวบๆเห็นที่หัวเทรลเลอร์นะครับน่าจะเป็นทีมงานโชคกำพลนะครับ สำหรับทีมงานนี้ มีทั้งหมด สี่ลำนะครับมีสุปกรณ์นี่เป็นน้องเล็กสุดนะครับ วันนี้มาลงแปลงนี้ด้วยกันสองลำเอาลำนี้มาลองด้วย สองรอยเดี๋ยวจับงานรอบแรกกันนี้วนข้างนาก่อน มาแล้วเริ่มเสร็จเหล็กเริ่มมามีเพิ่งจะมีแก้งๆนะครับ เดี๋ยวดูจับงานอ้ายเสียวเสียวเสียวถอยชนคันนี้ไม่ใช่หรอก <laughs> โชเฟอร์กำลังซอยอยู่ เสียวลวดจังเลยลวดเหมือนแบบ เอ่อกันวัวกันอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็นานแล้วนะครับ อยู่ด้วยกัน ข้าวจะบางๆนิดนึง แต่รวงแบบเหลืองๆเลยครับเม็ดใสๆอยู่นะ หลังจากที่ น่าจะจอดกันมานานมากเลยครับสำหรับทีมงานนี้มันเนื่องจากข้าวหมดทุ่งว้ายเสียวเว้ย <laughs> เสียวถอยหลังชนกันมองไม่เห็น อาจจะมีวูบๆนิดนึงนะอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะเนื่องจากโชเฟอร์เขาก็แบบใหม่ๆยังไม่ชิน control ยังไม่รู้จังหวะรถ นี่ ปีนข้างคันนาให้ รอบนู้น โชเฟอร์ขึ้นคันนู้นอยู่ ทีมทีมงานของ ของโชคกำพลทั้งหมดนะครับของทีมงานของพี่โชคกำพลทั้งหมดนะครับ คันนู้นอยู่ไกลนิดนึงนะไม่ได้ยินเสียง เพราะเป็นสเต็ปโบคู่ก็จะมีแค่ซีดๆหน่อยเดียวเอง อ๋อ มันนึกว่านาสองแปลงนาแปลงเดียวครับแต่ว่ามีเป็นเป็นหัวเลี้ยวมาทางทางลง ก็เดี๋ยวให้ดูยาวเลยอันนี้ก็ไปวนรอบแรกอยู่ เดี๋ยวเอาแค่วนไปตรงนู้นดีกว่าสุดท้ายรถ เดี๋ยวรอรถเข้ามาใกล้ๆหนึ่งเดี๋ยวถ่ายต่อให้อีกสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจาก มันก็ไกลไปเรื่อยๆ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาใกล้อีกนิดนึงนะเดี๋ยวผมหยุดวิดีโอไว้ก่อน มาแล้ว กว่าจะวนครบรอบได้รอพักหนึ่ง ก็จะ หนักๆนิดนึง กระตุก control ไวๆนิดนึงยังไม่ชินรถครับ ตึกๆหน่อยเดี๋ยวสัก แปลงนี้ก็จบแล้วไม่ต้องจบแปลงอาจจะไม่ถึงจบแปลงนี้เราก็ชินรถวันนี้เพิ่งจะได้แบบ วนรอบนาเดียวเองโอ้มืดๆไปนิดเดี๋ยวปรับแสงหน่อยนะครับ เอ มา มาด้านนี้เจอแต่เสียงพัดลมหม้อน้ำเลย นี่ผ่ากลางป่ะอ๋อวนซ้ายกลับไปอีกรอบหนึ่ง เอาซ้ายเข้ากลับไปอีกรอบ โอ้เห็นนาน้ำน้ำอย่างนี้ยังกระโดดได้อีกนะเนี่ย แล้วพื้นล่างน่าจะแข็งน่าดูเลยครับ เห็นนาน้ำน้ำอย่างนี้กระโดดเฉยเลย อ่าเริ่มดันเริ่มดัน เอ๊ะมุมนี้มันจะมืดๆนิดนึงครับ มืดจังเลยเดี๋ยว อาจจะรอมุมขวางอีกรอยนึง โอ้โห ไม่แน่ไม่แน่ใจ ในจอจะภาพจ้าเบอร์เบอร์ป่ะไม่รู้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันแดดมันจ้ามันจะมองยากๆนิดนึง โอ้ข้าวไหลดีจังเลย ดูข้าวก่อน เห็นต้นข้าวเตี้ยๆเล็กๆไหลน่ากลัวจัง โอ้ดีชะ โอเคครับ ยังไงก็ฟิกคลิปนี้ฝากไว้ก่อน ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ